สวัสดีพี่น้อง ผู้ชมผู้ฟังรายการครัวคุณต้อคุณบ่ขอแล้วก็สิเฮ็ดให้ทานมื้อนี้เราจะมาทำอาหารนอกสถานที่เบิ่งแหมวิวงามงามมื้อนี้สิมาทำ ยำสายบัวนี่คือวัตถุดิบหลักของเราเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจั่งใดมันอยู่หม้องไหนเราสิไปตามไปเอามันมาทำอาหารให้พี่น้องได้เบิ่ง ตามมาเลยพี่น้อง ดอกบัวงามงามเป็นแต่อยากได้
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแม่
อยากได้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 หลักแม่ดอกบัว เอาอยากได้กระดอกกระเด็ดเอา
แหวกจอก ไปหาแม่ดอก
เด็ดเอาโลด <laughs> ดอกงาม เอายังไม่เอากูอีก มือให้กูไหลอยู่เนี่ย หลังจากที่เฮาไปเก็บสายบัวมาแล้วแต่ก่อนที่จะต้องนำมาทำอาหารนั้นเราจะต้องลอกกาบมันออกก่อนนี่คือขั้นตอนการลอกกาบ ลอกออกจังสี่พี่น้องลอกมันออกไป ลอกมันออกจังสิได้บ่คัน คันคอคันแขวเวลากิน ลอกเสร็จละ แล้วก็เอามาหั่นมันก็จะได้เป็นจังซี่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอาไปทำยำสายบัว ขั้นตอนต่อไป ทำน้ำยำ บักพริก ถ้ามักกินเผ็ดก็ใส่หลายมักกินบ่เผ็ดก็ใส่น้อย ใส่มันลงไป แล้วก็ตำตำตำ ตำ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  ถ้ามันแหลกแล้วมันก็จะเป็นจังซี่ มันก็จะเป็นจังซี่นี่คือพริกตำที่ตำแหลกแล้วต่อไป เอากระทะมาเอาหม้อเอาไหมา ขวดบักพริกลงไปนี่ขวดมันใส่หม้อ จังซี่ จากนั้น ใส่น้ำปลา มักเค็มก็ใส่หลาย คนๆเดี๋ยว ต่อไปใส่น้ำบักนาว จาก เครื่องหน่วยสองยิ้ม บีบมันลงไปแต่ขั้นตอนนี้ต้องบีบจังซี่เนี่ยน้ำมันจังไหลออกดี ใส่มันลงไปพี่น้อง โอ้ยนัว ใส่ บีบบีบบีบมันลงไป จากนั้น ใส่น้ำตาล ให้มันรสกลมกล่อม อุ๊ยใส่แล้วก็คนคนโคเลโคเลโคเล จั่งซี้ สิ่งที่สำคัญ มันขาดบ่ได้ผงนัว อย่าลืมผงนัวพี่น้อง มันจะทำให้อาหารของเรานี่ มันอร่อยขึ้นทันทีเลย จากนั้น หมูยอผ่าเคิงมันออก หั่นหั่นหั่นซอยซอยซอย คันอยากกินตอนหลายก็ใส่หลายคันบ่มักตอนก็ใส่น้อยเดียว ซอยเสร็จปุ๊บนะอีกจักหน่อยหนึ่ง อ่ะแล้วก็ใส่มันลงไป ใส่มันลงไป พอดีเป็นคนทำอาหารนี่บ่เน้นความสะอาดพอความสกปรกทำให้อาหารอร่อยพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับ ต่อไปใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ซอยแต่ต้องเอามาซอยก่อนนะพี่น้องคันบ่ซอยมันกินบ่ได้ ซอยเสร็จปุ๊บ ใส่มันลงไป อยากใส่หยังใส่มันลงไป ใส่แครอท เอามาปาดก่อน เอามาซอยก่อน ซอยเป็นเส้นๆเพื่อเวลากินนี่สิง่ายต่อการเคี้ยวพี่น้อง ซอยซอยแครอท ใส่มันจักครึ่งหน่วยก็พอแล้วบ่ค่อยชอบอาหารฝรั่งผักฝรั่งมันบ่แซ่บ จากนั้นก็ ลองคนเบิ่ง โอ้โหพี่น้องคืออีแซ่บหลาย คนเสร็จปุ๊บ ใส่ขึ้นฉ่ายลงไป แต่จะต้องซอยเหมือนกันพี่น้อง จากนั้น ฝ่ายสกอนนะเพราะว่ามะเขือเทศ แหมบ่ฮานะบ่เล่นอีกแล้ว เอามันมาซอยซอยแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าจั่งซี้ แล้วก็ใส่มันลงโอ้เหี้ยใส่มันลงไป ฮัลโหล แม่บ่ โทรมาหยังเนี่ยบอกว่าอย่ามาฟ้าวเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์เนี่ยคนมันทำงานตอนนี้กำลังทำรายการอัดรายการอาหารอยู่ หยังฝันหยังก็ เดี๋ยวไปซื้อให้ เอ๊ะบอกว่าอย่ามาฟ้าวเรื่องเว้าฟ้าวเว้าเรื่องเลขทำอาหารอยู่เดี๋ยวอีโทรกลับดอกอย่าลืมเด้อเงินเบิดแล้วส่งเงินมาให้นำเด้อเข้าใจบ่ อย่าให้ได้โทรไปตามอีกเรื่องเงินเนี่ยให้ส่งมาเร็วๆแค่นี้แหละเดี๋ยวอีซื้อให้เด้อเลขอะเด้อ จ้าจ้า แม่ขออภัยคุณผู้ชมหลายๆแม่โทรมาแล้วบอกให้ซื้อเลขให้ ถึงไหนแล้วเนี่ย ต่อไป พอเขาแบบ ใส่ผักเรียบร้อยแล้ว นี่วัตถุดิบสำคัญ มันคือสายบัวพี่น้องมันคืออีแซ่บ แซ่บแซ่บใส่มันลงไป ใส่มันลงไปอุ้ยมันเยอะเกินพี่น้อง <laughs> มันเยอะเกิน มันเยอะเกินไปเอาออกก่อน <laughs> ขออภัยหลายๆแล้วจากนั้นเขาก็คนคนคนโอ้ย คนคนคนพี่น้อง คนคนคน ขอชิมมันก่อนนะพี่น้องขอชิมมันก่อนนะ ชิม ใส่น้ำปลา นิดนึง มันจืดไปพี่น้อง พอเขาทำเสร็จแล้วสิ่งสำคัญ ถั่วดินหรือถั่วลิสงเนี่ยเขาจะต้องคั่วสดๆคั่วตอนประมาณ3 โมงเพราะว่าแดดจะร้อน ซึ่ง บ่สามารถทำให้ถั่วสุกได้ บอกไปซื้อแล้วพี่น้อง ใส่มันลงไปถั่วเนี่ยแล้วก็คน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  เป็นตาแซ่บมาซิมจากเทียกันพี่น้อง โทรมาดูแท้ ผู้ใดโทรมา อัดรายการอาหารอยู่แป๊บหนึ่งถ่ายวิดีโออยู่จังค่อยโทรมา <laughs> ขอไม่หลายๆ โอ้โทรศัพท์เครื่องนี้แหมทนโทรเขาดีดี <laughs> ขออภัยขอให้คุณผู้ชมในไลน์หลายๆเด้อ อาหารเขาเสร็จแล้วพี่น้องเขาต้องจัดจานซะก่อน นี่คือจานของเราซื้อมาจากโลตัสพี่น้อง 60 บาท เสร็จแล้วหน้าตารับประทานขนาดเลยพี่น้อง หน้าตารับประทานนะหน้าตาน่ารับประทานผมขอชิมมาเด้อ แซ่บทั้งเผ็ดทั้งนัว เสร็จแล้วพี่น้องสวยงามมาให้พี่น้องสนใจนะ สามารถเข้ามาถามได้ที่แฟนเพจตอกตอกคนมุกควายได้เลย เพราะว่าเราจะทำการอัปเดตข้อมูลในการอาหารอยู่เพจนั่นเฟซบุ๊กนะลืมเฟซบุ๊กที่สำคัญ สามารถส่งเมนูอาหารของคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่ามีเมนูอย่างแนะนำสามารถส่งมาได้นะพี่น้อง อยากเห็นหน้าตาชัดๆ มันแซ่บเลยพี่น้องเป็นตาแซ่บ เอาล่ะฉันก็มาพบกันใหม่กับรายการ ครัวคุณต่อ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรองรายการ ยาท่าน้ำขาวตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิดยาประดงตาพระสงฆ์ทรงม้าเตอหมู่บ้านสบายแลนด์ความสุขเริ่มที่บ้านความรำคาญเริ่มที่มึงสังกะสีตาลูกชะนีวิ่งหนีหมีแพนด้าและสุดท้ายขอขอบพระคุณ แชมพู คีหนักเคียแชมพูของพลอยพลอยใช้เพราะพลอยซื้อมาแล้ว
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry.